คือยังไงจะต้องนอนค้างในป่าเนี่ยอีกคืนนึงเพราะว่าคงจะเดินไปไม่ถึง โอ้ ใช่ เนี่ยต้นทุเรียนอ่ะอ่าเขียวสดมากเลยอ่ะ เจอทานนะ เชิญ ผลของการจริงแล้วมันมันกลับมาลำบาก สูงสุดที่จะเป็น ฝนตกมาพอดีน้ำก็แดง ไอน้ำอ่ะเพราะฝนตก
แล้วเจอกันใหม่
เราก็จะไม่รบกวนธรรมชาติ แต่ถ้ารบกวนก็จะทำให้น้อยที่สุด ซึ่งการเดินไปของเราก็จะเดินไปอย่างเงียบๆ แล้วก็ไม่ไม่หักล้างถางพงอะไร ก็พยายามรักษาธรรมชาติให้ดีที่สุด ให้ดีให้ดีที่สุด ตอนนี้เราเข้ามาที่ด่านเนินหอมแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปดูหลักกิโลตรงกมสิบสี่ เพราะว่าทางขึ้นเขาสมอปูนเนี่ยจากข้อมูลเราเรารู้มาว่าจะต้องขึ้นจากทางนั้น ตอนนี้ก็มาถึงตรงอ่ากมสิบสี่แล้วครับ ก็คือเป็น จุดที่เราจะเริ่มต้นเดินขึ้นเขาสมอปูนกัน
ก็จะมีทางเล็กๆอยู่ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นทางเดินเข้าไปอย่างแน่นอน
อืม
ไม่มีทางอื่นละ
อืม จากข้อมูลเราก็ได้เพิ่งรู้มาว่าจะขึ้นไปเขาสมอปูนช่วงนี้มันไม่มีน้ำ จะมีน้ำก็ต้องเดินไปอีกอีกหลายโลอ่ะเพื่อที่จะไปแหล่งน้ำตรงคลองฟันปลา ซึ่งอยู่แถบแถบทางฝั่งปราจีนทางฝั่งหน่วยคลองเพกานู่น ก็เลย ใจตุ้มๆต่อมๆกันอีกแล้วว่าขึ้นไปโดยที่ไม่ค่อยมีน้ำกันอีกแล้วว่ารอบนี้เราจะ อดอยากน้ำกัน เหมือนทริปก่อนๆหรือเปล่า
ลูกอะไรก็ไม่รู้ สีสดมาก
น่ากินนะ
น่ากิน
กินได้
ลูกอะไร
ลูกดอกเข็มป่า
จะคึก
เนี่ยหวานหวาน ใหญ่มากเลยนะ ตอนนี้เมื่อเราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ป่าก็จะเริ่มทึบขึ้นแต่ก็ยังเป็นต้นเล็กต้นน้อยอยู่ยังไม่ถึงขนาดเป็นป่า ใหญ่ๆ
เห็ดฟาง กินแล้วจะหัวเราะทั้งคืนเห็ด <laughs> อาศัยไว้ที่เดิม
แน่ อืม
ไปกันต่อ
โดนอะไร
หนามเกี่ยว อืม
ก็น่าจะเป็นหมูป่าเนาะน่าจะเป็นหมูป่ามาถูอะ
อืมมาถูไว้
ถูเป็นประจำจนจนแบบมันมากเลยเนี่ยแล้วก็รอยเท้ารอยอะไรก็เยอะ
อาจจะเป็นที่ประจำของเขา
คงจะถูมั่งแทะมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
จนเหลือแก่นไม้แล้วเนี่ย สูงตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบจากระดับน้ำทะเล ก็หลังจากนี้ก็น่าจะเริ่มเริ่มที่จะชันขึ้นเยอะๆแล้วแหละ แต่คงยังไม่ชันถึงขนาดเป็นหน้าผาในช่วงท้ายๆแต่แต่ก็คงจะได้ได้มี ล้ากันมั่ง เนี่ย ตอนนี้ข้างหลังก็จะเป็นป่าไผ่ ถ้างั้นไปทางเดิมเหรอ ทางเมื่อกี้แหละ คือเราต้องให้ชัวร์ว่า ว่าทางตรงนี้ที่เราผ่านมาเนี่ยไม่มีไปทางอื่นแล้ว ป่ามันก็เริ่ม ดิบขึ้นนะเนาะพอป่าดิบขึ้นแล้วมันเหมือนกับว่าเส้นทางที่จะขึ้นเขาเนี่ยมันเริ่มจางหายบางทีมีแยกไปบ้างเป็นด่านสัตว์บ้างมีรอยหมูป่าคุ้ยอะไรพวกนี้คือ
อืม
เราจะค่อนข้างสับสนแล้วตอนนี้ไม่น่าจะใช่ แต่ทางนั้นมันยังเหมือนว่ารอยบากมันยังยังยังมีเชอะชัดใช่ไหม ก็ดูทิศทางที่ถูกต้องอ่ะแล้วก็ตัดขึ้นไปเลย ทางไม่ค่อยมีไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าหาหมดแล้วไม่มีแล้วนี่
อืม
มันไม่ใช่หลง มันแค่เหมือนกับว่า
หาไม่เจอ
หาไม่เจอหาทางไปไม่เจอ
หลงทางยังหาเจอ แต่หลงเธอนี่สิ ไม่เกี่ยวกัน
ทำไมไม่หุงมาให้มันเพียงพอเนาะ ก็ก็มุดมุดไต่ไต่กันมาก็ สรุปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าคือใช่ทางหลักๆของเขาหรือเปล่า จะเริ่มเห็นเป็นแบบ วิวในมุมสูงแล้ว ได้มาเจอน้ำตกระหว่างก่อนขึ้นช่วงชันๆสุดๆอย่างเงี้ยก่อนถึงยอด หน้าน้ำก็คงสวยอ่ะคงสวยนี่มากเลยอ่ะแต่หน้าแล้งอ่ะเนาะมันก็ไม่มีน้ำอ่ะ แต่เรานึกภาพออกเลยว่าพอมันมีน้ำแล้วจะจะจะเยี่ยม
โอ้ยมีเยอะเหมือนกันนะ
ปล่องน้ำ
รสชาติเกลือแร่
คือช่วงนี้อยากจะอธิบายว่า มันเป็นป่าไผ่แบบ ไผ่ล้มๆอ่ะแล้วขวางจนเราต้องเดินสี่ขากันมาระยะทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรอ่ะ จะใช่ไหม อีกเอื้อมมือเดียว ถึงสันเขาสมอปูนแล้ว เย้ ตรงนี้ก็คือสันเขาสมอปูนเดี๋ยวเราจะ ไม่เดินไปที่ยอดสุดของเขาสมอปูนเพราะยอดสุดจะเดินไปตรงนี้อีกหนึ่งกิโล เพราะว่าเวลาเรามีน้อยเราจะต้องเดินไป ทางอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะไป ให้ถึงจุดที่ว่าหาน้ำแล้วก็เป็นพื้นราบกว้างๆไม่ใช่เป็นพื้นที่สันเขาเล็กๆตรงนี้เป็นสันเขาที่เขาใช้แบ่งเขตระหว่างจังหวัดปราจีนบุรีกับจังหวัดนครนายก ถ้าเกิดกระโดดไปที่หินลูกนู้น ก็จะเป็นจังหวัด ปราจีน ถ้ากลับมานี่ ก็จะเป็นนครนายก
แรงเยอะเนี่ย เหลือใช่ไหม
นี่แหละครับ ผลพลอยได้ ของความเหน็ดเหนื่อยของเรา ตอนนี้เราพยายามหา จุดที่มีแหล่งน้ำแล้วก็จุดที่เหมาะจะตั้งแคมป์ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาตามสันเขาเรื่อยๆ สันเขาก็เริ่ม ก็เริ่มกว้างขึ้น
เจออะไรครับ
เจอธารน้ำเล็กๆอยู่บนลานสุริยันตรงนี้ จะเหม็นแบบ เหม็นเหม็นกลิ่นแบบอึช้างหน่อยอะแต่แต่โอ้โหเอาไปต้มเอาไปอะไร
เอาไปต้มก็ยังดีอ่ะ
ก็เดินมาเห็นที่แหล่งน้ำที่เราเจอเมื่อกี้แล้วว่าต้นน้ำมันอยู่ตรงไหน ต้นน้ำมันก็อยู่ตรงหุบ หุบหุบเล็กๆ เป็นร่องหุบเล็กๆ อยู่บนหลังแป อยู่บนพื้นราบบนสันเขา เราก็น่าจะมาใช้ นิดๆหน่อยๆเราก็จะไปตั้งแคมป์ไกลๆ คือไม่ไม่ให้เป็นการรบกวนกับสัตว์ป่า โล่ง
ปวดเข่า นี่เราก็ได้จุดตั้งทำเลตั้งแคมป์กันแล้ว ไปกินข้าวกันตรงนี้
อ่าวิวดีด้วยสุดยอด
วิวข้างหน้า
อืม ยิ่งมืด สนิท มันเห็นแบบไฟในเมืองอ่ะปาจีนอ่ะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ อ่า กับข้าวมื้อนี้ก็มี อ่า หมู สะดุ้งไฟ <laughs> ก็มีไข่เจียวสี่ฟอง กินท่ามกลางวิว ในเมืองอันสวยงาม แสงไฟสดใส
จบเลย อยากอยู่แล้ว เลย ยุงกัด
ก็ได้เวลานอนละ สมควรแก่เวลาที่จะต้องนอน โอ้ยเห็นชัดเลยอ่ะ ประมาณสิบโมงเดินทางกลับโดยรวมแล้วสุดยอดมากๆ
เป็นประทับใจมากอีกทริปหนึ่ง มีทั้งความเป็นเมือง ความเป็นป่า
เดี๋ยวเราจะต้องเจอกับจุดอีกจุดหนึ่งก็คือจุดทางลงซึ่งเราจะต้องเหนื่อยกันอีกยกใหญ่แล้วก็ยังไม่รู้หนทางข้างหน้าเป็นยังไงก็ต้องไปมันกันอีกตรงนั้น
โอ้ยน้ำเย็นมาก
ทุ่งสมอปูนตรงนี้แบบกว้างขวางมากเลยครับ เยอะมากเลย กว้างมากเลย ผ้าใบ อืม
สีชิดกันฝน
อืม
สักอย่าง นี่ก็เจออีกแล้ว
เต็มเลย
เต็มเลย
ขวด
ขวดน้ำเอ่ย
อืม
ของแก๊สเอ่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ว่าดูจากร่องรอยแล้วว่า
ทริปใหญ่
น่าจะเป็นทริปใหญ่ๆแต่ก็อยากฝากไว้ทุกคนนะครับที่จะมาเที่ยวแบบนี้ควรที่จะมีจิตสำนึกบ้าง
คนมาเห็นที่หลังมันก็รู้สึกไม่ดีนะ
ใช่
จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่เราจะต้องเริ่มตัด ตัดลงเขาเนาะ เพื่อที่จะไปหาร่องน้ำ จะมุ่งหน้าลงไปยังอ่างเก็บน้ำคลองไม้ป้อง ไม่รู้ว่าจะเจอหน้าผาหรือเปล่า คือว่าไปเดินลงมาแล้วเจอหน้าผา ก็สูงอ่ะ แต่ว่ามันยังพอมีมีร่องร่องให้ได้ปีนป่ายลงได้บ้างนะ
ทางไงเราต้องลงแล้วโชคยังดีที่ว่ามีอะไรเกาะไว้ทัน อยู่แป๊บฟี่
เราสังเกตว่าเราลงจากร่องหุบเนี่ยจะมีพวกหน้าผาน้ำตกตลอดทางเลย และบางอันก็เป็นหน้าผาน้ำตกแบบใหญ่ๆอ่ะ ช่วงหน้าน้ำคงจะเป็นน้ำตกที่สวยงามพอสมควรเลย ถ้าไปถามคนในพื้นที่อาจจะรู้ก็ได้ว่าร่องหุบเนี้ยที่ไหลลงไปอ่างเก็บน้ำคลองไม้ป้อง มันเป็นน้ำตกอะไรเขาอาจจะรู้ก็ได้ เป็นน้ำตกอะไรซับกระทินเหวกระทินอะไรหรือเปล่า
น้ำหมดเกลี้ยงเลย
แล้วก็น้ำหมดแล้วด้วย อันนี้ก็หมดแรงข้าวต้ม
หมดจริงๆต้องขอลูกอมหมดทุกอย่าง
เหนื่อยจริงๆอ่าโอ้ถึงแล้วข้างหลังนี่คืออ่างเก็บน้ำเขาไม้ปล้อง หิวน้ำมากๆ เย้
กินน้ำตรงนี้ก่อนแล้ว
เป็นน้ำที่สุดยอด